โอ้มีคนฟาร์มว่ะ มีคนฟาร์มนะในนี้ ไปไหนแล้ววะ ฟาร์มหาย เนี่ย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับ ซื้อมา ice wall สิ่งที่จำเป็นที่สุดในเกม Free Fire ก็คือ ice wall แล้วครับ
เฮ้ยมีคนชักปืน อยู่ข้างบนแน่เลย ตายไปแล้ว เอ๊ะทำไมมันขึ้นจุดตรงเนี้ย ตัวนะมันยิงนี่อยู่ หลังหินเนี่ยอยู่หลังหินทางซ้ายนั่นเลย ไม่วอ อ่ะ